เครียดจริงๆอ่ะเครียดมากแต่ไหนๆหายแล้วก็เลยทำคลิปไปเลยคนจะได้รู้ว่ามาภูเก็ตมินตันกับมินเฟย์ทำกระเป๋าเงินหายมินเฟย์มันเสียเวลาเอาเวลาไปสมัครงานเถอะเอาเวลาไปสมัครงานเถอะมันหายนี้ สวัสดีค่ะ
คนไหนมาทำงานคะ
หนูสองคนค่ะ
ไหวเหรอตัวแค่นี้เอง ที่คุยมาเนี่ยต้องรับแขกด้วยนะ ต้องรับแขกด้วยนะ ต้องรับแขกด้วยนะ
รับแขกด้วยเหรอคะ สวัสดีค่ะทุกคนมินตันดิ๊งด่องนะคะ มานี่ทุกคนดูสิตอนนี้มินตันอยู่ที่เกาะภูเก็ตค่ะนี่ทุกคนดูโอ้โหบรรยากาศแบบว่า อันนี้มินตันมากับมินเฟย์นะคะทุกคนเคยคิดไหมคะว่าถ้าเราอยู่ในเกาะเกาะหนึ่งแล้วเราไม่มีเงินเลยเนี่ยมันจะเป็นยังไงมันจะเป็นยังไงคือครั้งเนี้ยมินตันมากับมินเฟย์มาพักโรงแรมแบบอย่างหรูเลยดูดิโอ้โห ห้องนี้แบบติดริมทะเลเลยมันสบายไปอ่ะมินตันอยากแกล้งค่ะทุกคนคือตอนนี้มินเฟย์ไม่ได้อยู่ห้องนะคะเพราะว่ามินตันแอบไปกินข้าวก่อนมินเฟย์ก็บ่นทำไมไม่รอกินพร้อมกันเดี๋ยวมินตันจะเอากระเป๋าเงินของมินตันแล้วก็มินเฟย์เนี่ยไปซ่อนนะคะแล้วก็บอกว่าทำหายตั้งแต่เมื่อคืนที่ร้านอาหารนะคะมินตันอยากแกล้งไงอยากให้มินเฟย์ลำบากบ้างนะพาไปสมัครงานเลยบอกเลยนะคะว่าคลิปนี้เนี่ยมินตันมีเซอร์ไพรส์มินเฟย์แผนซ้อนแผนอีกรอบหนึ่งนะคะเดี๋ยวทุกคนรอติดตามดูคลิปให้จบนะคะนี่คือกระเป๋ามินตันแล้วก็มินเฟย์นะคะกระเป๋าตังค์ ทำไมอะนอนด้วยกันอะชิวๆอะ นี่กุญแจรถเดี๋ยวเราไปเอากระเป๋าไปซ่อนกัน แจ๊บแกลบ คือตอนมาเนี่ยพวกเรานั่งเครื่องบินมานะคะคือแบบมาอย่างไร้จุดหมายเลยก็เลยแบบว่ายังไม่ได้จองขากลับนะคะแล้วก็มาเช่ารถสมมติว่าถ้าเรากระเป๋าเงินหายเนี่ยเราก็จะไม่มีเงินเช่ารถต่อนะคะแล้วเราก็ต้องเอารถไปคืนแล้วมินเฟย์ก็เคว้งคว้างคนเดียวนี่นะคะเดี๋ยวมินตันเอาใส่ไว้ใต้นี้ อุ้ย ใต้นี้ เป็นไงเนียนไหมทุกคน แผนเรียบร้อย โอเคทุกคนก็เดี๋ยวเรามา นอนรอมินเฟย์กลับห้องนะคะเอ้ยนอนสบายใจ มันกินโคตรนานเลยนี่รอมาจะครึ่งชั่วโมงแล้วคนบ้าอะไรกินข้าวเป็นชั่วโมง บรรยากาศแบบว่ามันดีนะคะทุกคน ฮะ มาแล้ว แกล้งมันดีกว่า ไม่เปิดหรอก เดี๋ยวมินตันจะทำเป็นแกล้งหลับเพิ่งตื่นนะคะ ใครอ่ะ
แค่ห้ามน่ารักกับใครแบบนั้นเว้นให้ฉันคนเดียวได้ไหม
ทำอะไรทำไมตื่นเช้า
เพิ่งตื่น
ถ่ายอะไรเนี่ยฮะถ่ายอะไร
เขามีเรื่องจะบอก
อะไร
เขาทำกระเป๋าเงินหายเขาทำกระเป๋าเงินหาย
กระเป๋าตังอะไร
เมื่อคืนไงที่กินส้มตำอ่ะลืมเอากลับมาจากหาด
ใช่เหรอ
หายหาดูแล้วหาจนท้อแล้วก็หลับไปแล้วขี้เกียจหาแล้ว
แกล้งเขาปะเนี่ย
จะแกล้งทำไมล่ะ
ก็เห็นถ่ายคลิปเนี่ยแกล้งเขาใช่ไหม
ไม่ได้แกล้งจริงๆตกใจก็เลยหยิบกล้องมาถ่ายเนี่ย
ไม่ แกล้งเขาชัวร์คนบ้าอะไรตกใจแล้วหยิบกล้องมาถ่าย
เอาวิถียูทูบเบอร์ครับคุณ
อะไรยังเล่นๆอยู่เลยเนี่ยแกล้งเขาใช่ไหม
ถ้าไม่เชื่อลองหาดูอะหา
บ้า
เนี่ยหา
แจ้งเขาแจ้งพนักงาน แจ้งพนักงานหรือยัง
หาดู
ข้างบนเขามองไม่เห็นเนี่ยเอาไปซ่อนหรือเปล่า
เดี๋ยวเอากล้องไปถ่ายให้อะ ไม่มีโล่ง
อุ้ยมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ
มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะเว้ยคนบ้าอะไรจะมาพูดกระเป๋าตังหายซีเรียสอันเนี้ย
หาดีหรือยัง
ดีแล้วเครียดจริงๆอ่ะเครียดมากแต่ไหนๆหายแล้วก็เลยทำคลิปไปเลยคนจะได้รู้ว่ามาภูเก็ตมินตันกับมินเฟย์ทำกระเป๋าเงินหายอ่ะถ้าไม่เชื่อก็หาไปจนกว่าจะเช็คเอาท์อ่ะ
เอางี้เดี๋ยวเขาโทรหาพ่อแม่เขาแล้วให้โอนมาแล้วก็สแกนจ่าย
จะไปรบกวนเขาทำไมล่ะเสียศักดิ์ศรี
ก็มันเป็นเรื่องจำเป็น
นี่มา ไม่ได้บอกพ่อกับแม่นี่
มันจำเป็นเรื่องเนี้ย
มันจำเป็นแต่คือแกก็จะไม่ให้เฟย์มาอีกนะเราต้องแสดงความเป็นผู้ใหญ่มีความรับผิดชอบ
มันเป็นเรื่องจำเป็น
ไม่ต้อง โอ้ยแขนสั้น
ไม่เชื่อไม่เชื่อเดี๋ยวไปดูที่รถก่อน เราว่ามินตันอำเรา
ไม่ได้อำจริงๆไม่ได้อำ
อำแน่เลยเนี่ย เอ๊ะ เอ๊ะ
เอา
เอ๊ะ
ไม่เชื่อจริงๆเหรอ จะหัวเราะทำไมล่ะ
อำเราแน่ๆเลยอ่ะ
อ่ะไม่เชื่อก็ตามใจ ไปมันรีบไปละ ไปไหนอะ
เอาไปซ่อนไว้ที่รถหรือเปล่าเอาไปซ่อนไว้ที่รถหรือเปล่า
ใต้นี้ ใต้นี้ โอ้โหใครจะไปซ่อนก็มันหายจริงๆ
จะหายไปได้ไง
ก็มันหายเขาลืมที่ร้านอาหารไง
ไม่มีเขาเช็คแล้วตอนจะออกมา
อ่ะก็ลองหา
จะ ถือถ่ายกล้องทำไมเนี่ย
โหเปิดเดียนท้ายรถอะ
มันหล่นอยู่ตรงซอกหรือเปล่า
อุ้ยมินเฟมันเสียเวลาเอาเวลาไปสมัครงานเถอะเอาเวลาไปสมัครงานเถอะมันหายคือเขาจำได้ว่าหลังจากที่เขาจ่ายเงินอะแล้วเขาก็วางไว้แล้วทีนี้ก็ลุกไปเลย
โอ๊ย มันหล่นไปในซอกหรือเปล่า
ไม่เสียเวลาไปสมัครงานเถอะเฟ
สมัครงานอะไรล่ะ มันต้องโทรหาพ่อก็ได้โทรหาแม่ก็ได้โอนมาทำให้มันยุ่งยาก
เดี๋ยวแป๊บนึงจะโทรหาพ่ออะไรโอ้โหนี่คือแบบ
ก็โอนมาก็ได้
มาได้บอกแกปะมาได้บอกแกไหม
ไม่รู้ <laughs> เอ้ยไม่ก็แต่
นั่น เสียฟอร์มเราต้องอยู่ได้ให้ได้ด้วยตัวเองแค่ไปทำงานเองเนี่ยไปเก็บมะพร้าวก็ได้วันละ350หรือ 250ก็ได้คิดดูวันละ250นะสมมุติวันละ
มันไม่มี มันไม่มีมัน
ฟัง
ใครมันจะไปรับใครมันจะไปรับงาน
วันละ250เราทำประมาณ5วันก็ได้1,000แล้วก็ได้ตั๋วเครื่องบินกลับละ
โอ้ย
ไม่มีใครเล่นอะไรบ้าๆเอาอะไรไปซ่อนบ้าๆโง่ๆแบบนั้นหรอกปัญญาอ่อนซีเรียส
เราก็ไปเช็คเลย
งั้นลองไปดูไป นี่นะคะทุกคนตอนนี้คือบริษัทเช่ารถเขาก็ส่งคนมารับรถแล้วนะคะแต่ว่าพวกเราขอไว้ว่าให้พี่เขาพาไปที่ร้านอาหารเพื่อที่จะดูกระเป๋าแล้วก็ไปที่ท่าเรือนะถ้าไม่เจอร้านอาหารจริงๆก็คงจะต้องไปที่ท่าเรือแล้วก็ไปหาสมัครงาน มินเฟย์เอามือมาประกบเราเลย มินเฟย์พูดพร้อมกันเร็ว
ต้องพูดด้วยเหรอยังจะมีอารมณ์เล่นอีกเหรอ
เอาก็มันเป็น character เราต้อง service ลูกเพจ
มันซีเรียสนะมันเรื่องซีเรียสยังจะพูดอีกเหรอ
พูดมา พี่คะสนใจจ้างหนูทำงานไหมคะ
พี่คะ สนใจจ้างหนูทำงานไหมคะ
เราต้องคง character
แต่นี่มันเรื่องซีเรียส
เครียดได้แต่ว่าเราต้องคง character เมื่อถ่ายคลิปพออยู่ในกล้องเราต้องเป็นมืออาชีพไง ไปหากระเป๋าตังค์ต่อไป ไม่ต้องการแฟนใหม่ไม่ต้องการแฟนเพิ่มที่ต้องการคือแฟนคนเดิมที่ไม่เอาแต่ใจ
ไม่ต้องการแฟนใหม่ไม่ต้องการแฟนเพิ่มที่ต้องการคือแฟนคนเดิม
ใช่ไหม
ใช่ เอา หากระเป๋าตังค์มาให้ได้ก่อน
ได้ นั่นแหละไม่เจอจริงๆเดี๋ยวไปที่ท่าเรือเลยแล้วกันคือเราโทรคุยเจรจากับผู้หญิงคนนึงไว้แล้วเดี๋ยวเขาจะพาเราไปทำงานที่เกาะเกาะหนึ่งเขาบอกว่าเขาต้องการผู้หญิงน่ารักน่ารักทำงานที่เกาะไม่รู้ว่างานอะไรเหมือนกันไม่รู้ว่างานอะไรเหมือนกัน
อุ้ยไอ้นี่หรือเปล่าแบบโดนหลอกหรือเปล่า
อันนี้คือเขาคุยกับเราใจๆเลยเชื่อได้
มันไม่ควรเชื่อคนแปลกหน้าต้องแค่คุยโทรศัพท์นะ
อันนี้คือเป็นคนดังมาเฟียเกาะภูเก็ตเลย
เนี่ยยิ่งเป็นมาเฟียอีกเนี่ยมันอันตรายถ้าเป็นอะไรขึ้นมาตายอยู่เกาะเป็นผีสิงเกาะไปเลยนะ
มันไม่ มีทาง ก็ใช่ไงเราก็ต้องดิ้นรนให้ถึงที่สุดก่อนเพราะว่าถ้าเราไม่ทำงานเราก็ตายอยู่ดี
แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม เลือกให้เธอไม่ไปได้หรือเปล่า
นี่ถึงท่าเรือแล้ว คนที่เราจะต้องไปเจอคือเป็นกัปตันเรือถ้าเราไปเจอแล้วเราต้องสำรวมหน่อยนะเพราะว่าพี่เขาจะดุหน่อย
กลัวโดนจับไปถ่วงน้ำ
ไม่มินเฟลงมา นี่ดูดิน้ำทะเลสีเขียวใสน่าเล่นมากเลย
น้ำทะเลสีเขียวใสยังมีอารมณ์เล่นอีกเหรอมินตัน
เอาเราก็ต้องมองโลกในแง่ดีเข้าไว้เนี่ยแดดเราก็ต้องหัดตากให้ชินเพราะเราจะไปทำงานแล้วไม่รู้งานอะไรด้วย คือพวกเราสองคนเนี่ยไม่เคยทำงานอะไรเลยนะคะอย่างมินตันนี่ก็ทำงานกับพ่อแม่ในสวนตอนเด็กๆแล้วก็วาดรูปทำ YouTube ทำเพจส่วนมินเฟนี่มาทำกับมินตันครั้งแรกนะคะคือแบบว่างานตรงเนี้ยที่เราจะทำต่อไปเนี่ยเป็นครั้งแรกที่ไปสมัครงานกับคนอื่นเลยนะคะทุกคน
เพราะว่าโดนเอาไปค้ามนุษย์
แดดร้อนมาก โอ้ไม่หรอกอย่างมากก็แค่ขายไต
มันน่ากลัว มันน่ากลัวเนี่ยถ้าเกิด
มันจะน่ากลัวอะไรคนอื่นเขาก็
ออกไปไกลตรงกลางทะเลนี่จะทำยังไงอะถ้าเกิดว่ามันเป็นอะไรขึ้นมาติดต่อใครไม่ได้เลยนะ
รู้สึกงานเนี่ยเราแค่ใส่ชุดว่ายน้ำ
งานอะไรวะใส่ชุดว่ายน้ำ
ทุกคนอยากเห็นไหมคะมินเฟย์ทำงานในชุดว่ายน้ำ
นี่เขาไม่เป็นเด็กเสิร์ฟก็ได้
ไม่เขาจองแล้วนะที่เด็กเสิร์ฟอ่ะอันนี้คือเขาขอมาเลยเราไม่ได้เลือก
เราได้เท่าไหร่วัน
คนละ300วันละ300
นะสามเรายังไม่ถึงแรงงานขั้นต่ำเลยนะ
เราไม่มีตัวเลือกอะเฟย์ใบวุฒิอะไรเราก็ไม่ได้เอามากันไปไปดูเขาไปไหว้เขาไป นี่ทุกคนกัปตันเรือให้ทีมงานมายกของแล้วหน้าพี่เขาดุมาก เฮ้ยใครตรงนั้น
เอาสองคนใช่ไหมที่จะมาทำงานสองคนใช่ไหมที่จะมาทำงาน
ไม่มีอะไรเลยนอกจากเงินนะเธอจะชอบไหมนะ
ใช่ใช่ค่ะ
ไหนขอดูหน่อยสิ
ถ้าเราไปเจอแล้วเราต้องสำรวมหน่อยนะเพราะว่าพี่เขาจะดุหน่อย
พี่เขายิ้มอะไรวะมินตัน
เขายิ้มแบบว่าเจอพวกเราแล้วไง
เตรียมชุดมาหรือเปล่าบิกินี่อ่ะ
นั่นไงบอกแล้วว่าพี่เขาเลือกให้มินเฟย์ใส่บิกินี่
แล้วเป็นเด็กเสิร์ฟไม่ได้เหรอ
เป็นเขาอะเด็กเสิร์ฟใส่สูทแต่เฟย์อะต้องใส่ชุดบิกินี่
เดี๋ยวขอดูหน่อย คุณก็ใช้ได้นะเนี่ยเดี๋ยวก็เตรียมชุดไปเลย
มินตัน
หืมไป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 ทำงานไปทำงาน เดี๋ยวพี่เขาเปลี่ยนใจไม่เอาเรานะเงินนะเงินตอนเนี้ย
มันไม่มีงานอื่นเหรอ
ไม่มีที่เกาะอย่างเงี้ยมันจะมีงานอะไรจะแบบไปทำงาน KFC อย่างงี้เหรอคนอื่นเขาทำกันเยอะแยะมันงานมันเต็มหมดแล้ว
ไปไปไปเร็วๆรีบๆเข้า
พี่เขาดุแล้วไปเร็ว มันไปแล้วมินเฟย์เดินไปแล้ว ทุกคนคะคือความจริงแล้วอ่ะมินตัน เช่าเรือสปีดโบ๊ทแบบส่วนตัวเพื่อที่จะพาเพื่อนไปเที่ยวที่เกาะราชานะคะคือแบบเหมาเรือเลยบอกเลยแบบว่าโคตรแบบไฮโซเลยนะคะแต่ตอนนี้มินเฟย์น่าจะคิดว่าตัวเองเนี่ยจะต้องไปทำงานจริงๆนะคะคิดว่าตัวเองจะไปเป็นลูกจ้างนะคะเดี๋ยวไปดูกันมินตันเนี่ยเตรียมทีมงานไว้หมดแล้วแต่พี่เขาเล่นเขินๆหน่อยกลัวหลุดมากเลย
พี่เขายิ้มอะไรวะมินตัน
มินตันก็กั้นขำตั้งหลายช็อตคือแบบ ไปดีกว่าเดี๋ยวมันสงสัย นั่นไงรออยู่ตรงนั้น เฟยเคยนั่งเรือสปีดโบ๊ทไหม
ยังไม่เคย
ไปเดี๋ยวลองดูนั่นพี่เขารอนั่นมองด้วยสายตาคาดแค้นอะเฟยทำไมไม่รีบลงไป
ไปทำกรรมอะไรมาวะเนี่ยฮะแต่ละคนทำไมมีแต่คนน่ากลัวน่ากลัวทั้งนั้นเลยอะ
น่ากลัวตรงไหนเนี่ยไปดูดิพี่เขาหน้าตาใจดีจะตาย ต้องถอดรองเท้านะคะทุกคนเพราะว่ารองเท้ามันเป็นรองเท้าแบบเปียกน้ำ โอ้โห แค่เห็นคลื่นก็เมาแล้วอะ ขึ้นไปก่อนเลยมินเฟไปได้ไหม เนี่ยพี่เขาหน้าตาใจดีกันจะตายดูดิ
ทางนี้ครับผม
นู่นพี่ทางนู้น
โอ้
โอเคครับผม
โอ้ เนี่ยคืองานของเราขนส่งสินค้าพวกเนี้ย
สินค้าอะไรทำไมมันมีกระดาษห่อ
ไม่รู้อ่ะ
เพราะว่ามันไม่น่าใช่งานธรรมดา
มันคืองานพิเศษไง
พี่คะงานที่จะพาไปทำนี่คือเป็นงานไม่ดีหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
พี่เขาบอกว่าเดี๋ยวไปถึงเกาะมีงานให้ทำแต่เราขึ้นเรือมาแล้วเราออกไปตอนนี้เราว่ายน้ำไปถึงเหรอ
เออไว้ไม่ได้
ถ้างั้นก็ต้องไปให้ถึงอะ โทษคะคือตอนนี้มินเฟย์ออกไปชมวิวข้างนอกนะคะแบบว่าไปคนเดียวนะแต่คือมินเฟย์ไม่รู้นะคะว่าเหมาเรือแบบเนี้ยใช้เงินกี่บาทแบบน้ำตาจะไหล คือมันไม่คิดหน่อยเหรอว่ามารับคนไปทำงานเฉยๆรับดีขนาดนี้เลยเหรอไม่แปลกใจอะไรเลยแบบกลัวอย่างเดียวกลัวโดนหลอกไปขายตัว บินทั้งทีขอแกล้งนิดนึง ถ้าดูคลิปนี้อยู่ก็ดูไว้นะคะจีบได้นะคะพร้อมเปย์โอนได้จ้ะ เย้
レッツゴーカウントダウン行ってみよう。 5, 4, 3, 2, 1 โอ้
โพไซดอนข้ากลับมาท้าทายอำนาจของเจ้าแล้ว
ฉันจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย
ทุกคนดูดิขีดแบบเป็นเส้นตรงเลยอะทะเลอะ โอ้ โอ้ โอ้ขึ้นลูกใหญ่โอ้ อันเนี้ยคือยิ่งกลางมหาสมุทรแค่ไหนอะมันยิ่งคลื่นลูกใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วมันจะเป็นแบบเนี้ย โอ้โอ้ โอ้
ไม่ไม่ ไม่ ไม่ได้สนว่าจะดำไม่ดำแล้วตอนนี้ นั่งดีกว่า ไปถึงนี่ผมเป็นซูเปอร์ไซย่ากันแน่เลยนะคะ
ใกล้จะถึงแล้วเกาะราชาเจอกันหน่อย งานอะไรก็ไม่กลัว พร้อมใส่บิกินี่ไหมมินเฟย์
อ้าว โหดูน้ำดิสูงมาก ไม่เกาะมันดูเงียบๆอะ
เกาะมันเงียบเพราะว่าทั้งเกาะมีเราเป็นผู้หญิงแค่2 คน
ถูกมากระทำชำเราปะเนี่ย
เอ้ยไม่หรอกหัวแกคิดแต่เรื่อง18 บวกกับมินเฟย์
อุ้ยน้ำสวยมากเลยอ่ะ
I'm looking at the ground, but I'm looking for a sign. Make up your mind. Thought I heard your voice calling on that stormy winter night, but it was just.
ถึงแล้วไปลงดิ
ไม่เอาไม่เอา
ไปเร็วแบบ
เอาไปไปไป
ไม่ไป
ไปไปลงไปหานายพี่
นี้ สวัสดีค่ะ
คนไหนมาทำงานคะ
สองคนค่ะ
ไหวเหรอตัวแค่นี้เอง ที่คุยมาเนี่ยต้องรับแขกด้วยนะ ต้องรับแขกด้วยนะ ต้องรับแขกด้วยนะ
รับแขกด้วยเหรอคะ
มินตันนี่มันจริงปะเนี่ยมาทำงานอะไรมีอาหารเสิร์ฟอย่างเงี้ย
ฮะ ก็เนี่ยทำงาน
แกล้งเขาปะเนี่ย สรุปทำงานที่เกาะกระเป๋าตังหายอะจริงป่ะ
มินเฟย์คงไม่รู้หรอกนะว่าการมาเที่ยวครั้งเนี้ยเขาหมดอะไรไปเท่าไหร่ เขาตั้งใจทำวันนี้ให้มินเฟย์แค่ไหน แต่เขาอยากให้มินเฟย์จดจำวันนี้ไปตลอดชีวิตนะ ไม่ว่าจะจดจำเขาในฐานะอะไรก็ตาม